สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับช่างเบสจากร้าน Smile IT Service นะครับ ก็วันนี้ช่างเบสมีงานซ่อมอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นงานซ่อม macbook pro A17 ไม่ใช่ 17 ดิ A1278 นะครับเป็น A1278 เป็น macbook pro ช่วงปี 2011 นะครับ 2011 2010 ช่วงนั้นนะครับ ก็ตัวนี้มีอาการเสียคือ จุดนี้ครับที่ผมซ่อมไปนะครับ ตัวมันจะเป็นตัวซ็อกเก็ตนะครับซ็อกเก็ตกล้อง แล้วก็ซ็อกเก็ตลำโพงด้วย เมื่อคราวที่แล้วก็ทำคลิปซ่อมซ็อกเก็ต ลำโพงไปนะครับ ก็ลำโพง ซ่อมไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ซ็อกเก็ตกล้องนะครับ ก็คราวนี้ก็มาซ่อมซ็อกเก็ตกล้องนะครับ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็ ซ่อมโดยการที่ว่าเชื่อมต่อใหม่ต่อซ็อกเก็ตใหม่แล้วก็ยาด้วยกาวแดงกาว UV นะครับ ก็ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราลองมา test เปิดเครื่องกันนะครับ ว่ามันจะเปิดติดหรือเปล่าเปิดแล้วเปิดติด แต่ว่ากล้องจะใช้งานได้ไหมนะครับ นี่เครื่องน้องฟ้าของเรา ซ่อมกล้องมาช่างเบสก็หมกมุ่นกับกล้องมาประมาณวันหนึ่งเลย ก็คือซ่อมทั้งกล้องโทรสโคปนะครับ ที่ผมซ่อม นี่มีการต่อท่อด้วยไหมครับ แล้วก็ซ่อมกล้องของไอ้เจ้าตัวนี้นี่ macbook Pro ครับ ติดขึ้นมาแล้วครับ เครื่องเปิดติดอยู่แล้วนะ แต่ว่าลูกค้าเนี่ย ซนนะครับ คือไป ไม่ใช่เรียกว่าซนนี่อยาก ก็เขาก็อยากลองนะ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงครับ ก็เลยแบบว่า ถอด หรือเองนะครับกล่าวว่าแบบคงจะแกะดูว่าด้านในมันเป็นยังไง แล้วก็ไปทำ ช่วงแพกล้องแล้วก็แพลำโพงเนี่ยซ็อกเก็ตกล้องซ็อกเก็ตลำโพงเนี่ยขาดนะครับ ก็เลยต้องเอามาให้ร้าน เรา ซ่อมนะครับ ก็ งานพวกนี้ครับ มันต้องใช้ความชำนาญในการแกะนะครับ บางทีช่างที่มีความชำนาญก็พลาด ด้วยเหมือนกันนะครับ มันเป็นพวกงานเทคนิคนะครับ แล้วก็ความ ชำนาญของช่าง ในการแกะเครื่องประกอบเครื่องนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความชำนาญนะครับ อย่าแกะเครื่องดีกว่านะครับ ก็ นี่จะได้ไหมเอ่ยเห็นไหมครับ ตอนนี้กล้องใช้งานได้แล้วนะครับ นี่จะเห็นว่ากล้องก็ถ่ายในกล้องอีกทีหนึ่ง <laughs> ก็ใช้งานได้ครับ เปิดกล้องเปิดติดแล้วนะครับ ก็จะเห็นหน้าตาของช่างเบสนะครับช่วงนี้ช่างเบสไม่ถ่ายที่ไม่ถ่ายวิดีโอ เอามันถ่ายรูปไปแล้ว คลิปนี้นะครับช่างเบสก็มารีวิวสรุปงานซ่อมนะครับ เป็นการซ่อม ชุดแพ connect กล้องนะครับ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนสายแพใหม่นะครับ ปกติถ้าเกิดว่า แพกล้องมันเสียเนี่ย หรือว่ามันขาด เราต้องเปลี่ยน แพสายกล้องเนี่ยใหม่ ซึ่ง มันต่อรวมอยู่กับจอครับ เนี่ยมันจะต่อ ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนแพเส้นนี้ใหม่ครับ ที่ผมถ่ายดูเมื่อกี้ที่มันหัวมันขาดนะครับ เราก็ต้องรื้อจอรื้อกระจกเนี่ยใหม่ครับ เราก็ต้องถอดกระจกออก ถอดจอถอดกระจก แล้วก็เปลี่ยนทั้งเส้นนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ แต่ว่า เราไม่ทำครับ เราต่อใหม่ โอเคครับผมก็ช่างเบสนะครับ ก็คลิปนี้ก็สรุปงานซ่อมไว้เพียงแต่เท่านี้ครับ มาอธิบายฟังว่าเราซ่อมเราทำอะไรไปบ้างนะครับ ก่อนจาก กันนะครับช่างเบสจะขอฝากร้าน Smile IT Service นะครับ ร้าน Smile IT Service นี้จะมีอยู่ 3 สาขานะครับ สาขาแรกจะเป็นสาขา Mega Bangna นะครับ สาขาที่ 2 จะเป็นสาขา Terminal 21ครับ แล้วก็สาขา 3 จะเป็นสาขา Union Mall ครับ ก็เร็วๆนี้นะครับก็ จะมีสาขาที่ 4 เปิดเพิ่มนะครับ ก็จะอยู่แถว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 ย่านบางแคนะครับ เป็นเดอะมอลล์บางแคนะครับ ก็ลูกค้า สามารถติดตามได้นะครับ มาพูดคุยกันได้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ทั้งเพจและ Facebook เพจ Facebook นะครับ แล้วก็ในช่องทางของ YouTube ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ